มันก็มีผู้หญิงนะ ผู้ชายด้วยแหละ เลิกกับแฟนไม่ได้ เพราะคบกันมานานคือแบบคบกันจนแบบว่าสนิทใจเป็นเพื่อนกันแล้วล่ะ พอจะเลิกกัน สาเหตุที่ไม่ยอมเลิกมันมีสาเหตุประหลาดด้วยนะ ไม่รู้ก็จะเอาเขาไปไว้ที่ไหน ก็คือ <laughs> มีคนใหม่เข้ามา ไม่กล้าบอกเลิก ไม่รู้จะทำสถานะเนี้ยทำยังไงกับผู้ชายคนนี้ เอาผู้ชายคนนี้ก่อนนะ ก็คือ กลัวเขาเสียใจ กลัวเขารับไม่ได้ เป็นห่วงเขา แต่ทีบางทีก็คือไม่รักกันแล้ว หนักกว่านั้นก็คือว่าถ้าคุณรักคนใหม่มากกว่าแล้ว คุณก็ให้สถานะกับผู้ชายก็คือแฟนคนเดิมคุณไม่ได้คุณรักเขาไหม ผมจะบอกความรักมันมีได้หลายคนนะ แต่ความรักที่คุณเรียกร้องเนี่ย คุณต้องไปในจุดนั้น ถ้าคุณยังรู้สึกรัก แบบไหนคุณต้องเทียบนะ คู่รักหรือเป็นห่วง เพราะรู้จักกันมานานเนี่ยอันนี้เป็นเพื่อนนะ คุณต้องลดระดับคนนี้ไปก็คือว่าคุณมีคู่รักใหม่ได้ มีคนมากเลยนะที่แบบว่ามีคนใหม่ที่ดีกว่าเข้ามาเนี่ย แต่ตัวเองตัดสินใจไม่ได้ ไม่ใช่เพราะคนใหม่มันไม่ดีนะ คนใหม่มันดีมากๆเป็นเพราะไม่รู้จะเลิกกับคนเก่ายังไง หาทางเลิกไม่ได้ ซึ่งแม่งโคตรง่ายเลยนะ ก็คือลดระดับความสัมพันธ์ของเขา แน่นอนนะคุณอาจจะเคยเจอก็คือว่า เราห่างกันหน่อยนะ หรือไม่ก็ย้ายออกถ้าอยู่ด้วยกันบ่อยๆก็ย้ายออก หรือนานๆก็รับโทรศัพท์ทีคุยเรื่องไม่สนุกอันนี้คุณอาจจะเคยเจอคุณก็ต้องทำใจไว้แล้วว่า คนเราอ่ะมันไม่อยู่ด้วยกันถาวรหรอก เมื่อมีคนใหม่เข้ามาเนี่ย คุณก็ต้องรู้ตัวแล้วว่า เขาอาจจะมีคนใหม่ แน่นอนอ่ะเขามีความสุข คุณก็ต้องส่งเสริมเขาคุณก็ลดสถานะตัวเอง คือทั้งเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเรื่องการจัดการตัวเองทั้งหมดเลยนะถ้าไม่รักกันแล้วอ่ะก็เลิกกันเถอะ คุณอาจจะเลิกกันโดยไม่ขาดไม่เป็นไร เพราะวันหนึ่งอ่ะเวลาเนี่ยมันจะรักษาตัวคุณเอง คุณคบกันอยู่นานๆเนี่ย เพราะคุณเจอกันทุกวันกินข้าวด้วยกันทุกวัน สภาพก็คืออะไรว่าที่เห็นบ่อยๆก็คือว่าอยู่ห้องเดียวกัน นั่งโต๊ะญี่ปุ่นนะเอาข้าวถุงข้าวมาแกะกินด้วยกันทุกวัน อยู่เหมือนไม่เป็นแฟนกันอยู่ด้วยกันเพราะอยู่ห้องเดียวกัน อันนั้นถ้ามีคนใหม่เข้ามาคุณก็ลดสถานะตัวเอง มีเพื่อนผมบางคนรู้ตัวนะว่า แฟนมันเริ่มไม่ให้ความสำคัญต้องทำใจ เวลามันจะรักษาคุณเอง คุณอย่าไปทำลายนะ ก็คือว่า ไปหวงผู้หญิงไว้ แน่นอนนะมันมาจากสถานะที่ต่ำเพราะอะไรรู้ปะเพราะคุณนะไม่มีคนใหม่ หรือคุณต่ำกว่าผู้ชายคนนั้น คุณก็เลยหวงคุณใช้วิธีต่างๆมากมาย อาจจะเป็นวิธีร้ายแรงด้วยก็ได้ แทนที่คุณจะเดินจากมาด้วยกันด้วยดีหรือถ้าคุณถามดีๆไปก็ได้ว่ามีใหม่แล้วใช่ไหมอะไรเงี้ยผมจะได้ไป แล้วคุณจะดูดีมากๆนะคุณเป็นคนคุยรู้เรื่อง เพราะวันไหนอะคุณยังรักเขาอยู่เนี่ย มัน return มาหากันได้นะแต่บอกจริงนะ หมดรักกันแล้วเนี่ย ยากมากที่จะไปกลับมาอยู่ด้วยกันได้ไม่มีทางเป็นไปได้เลยนะ ก็คือว่า คนใหม่อะดีกว่าก็คือ ผัวใหม่ เป็นผัวที่ดีนั่นแหละของจริงเลยก็คือว่าคนมันหมดรักแล้วมันเฟลมากๆเลยนะคุณอยู่ด้วยกันไม่ได้จริงๆก็คือว่า ไอ้ที่บอกว่า เดี๋ยวเรากลับมาอยู่ด้วยกันนะเราพยายามสร้างความสุขไปเที่ยวด้วยกันบ่อยๆอะไรเงี้ยนะ บอกจริงนะขนาดคนมีลูกแล้วเลิกกันนะเขายังไม่ทำเลยนะคุณ เพียงแต่เขาดูแลลูกเท่านั้นเอง จะบอกว่าให้ไปความรักมันกุ่นขึ้นมาอีกมันกุ่นมาทำไมล่ะคุณมันหมดแล้วก็หมดเพราะว่ามันคุณอย่าไปล้างมันสู้ไปหาใหม่ทั้งสองคนมันโคตรง่ายกว่าเลยแล้วก็มีความสุข เหมือนวันแรกที่คุณสองคนเคยรักกันแล้วคุณจะรู้สึกว่า วันที่มีใหม่เนี่ย ผัวใหม่คือผัวที่ดีเมียใหม่คือเมียที่ดีเนี่ย คุณจะเข้าใจว่าโคตรดีเลยที่ไม่เสียเวลาไปหาเรื่อง มาล้างกันไว้ ไปหาจิตแพทย์นะคุณในหนังใช่ไหม ไปหาจิตแพทย์ ทำยังไงให้เราสองคนมารัก กันเหมือนเดิม อาจจะเรื่องบนเตียงเลยนะหาอุปกรณ์หาอะไรมาให้ อันเนี้ย มันไร้สาระสิ้นดีนะคุณผมจะบอกว่าถ้าคุณหมดรักแล้วมันหมดจริงๆนะคุณเคยเลิกกับใครสักคนหนึ่งไหม แต่ในหนังอะมันพยายามที่โอเคมันมีครอบครัวนะมีลูกมีแต่งงานแล้วอะเขาไม่อยากจะเสียสถานะตรงนี้ไปก็คือว่ามันอาจจะมีลูกเข้ามาเกี่ยวมีทรัพย์สินเข้ามาเกี่ยวเนี่ยเขาก็พยายามระดับหนึ่งอะแต่ผมขอบอกมันมีจิตแพทย์คนไหนที่แม่งดึงคนสองคนที่ไม่รักกันแล้วอะ ให้กลับมารักกันเหมือนเดิมมันเป็นไปไม่ได้นะ ผัวใหม่ที่ผัวที่ดี